ครับครับ
เอาจริงๆแล้วไม่ยอมรับ คือท่านพวกนี้ท่านพูดกันคำเดียวนะ
ครับครับ
ต่อรองไม่ได้เอาว่าต่อไป
ครับหลวงพ่อเจ้าคะ ชะตาชีวิตของดิฉันปัจจุบันนี้ชอบตกงานเรื่อยๆเจ้าค่ะ
ดีมาก
อ้าวดีอีกแล้ว
อ้าวก็ไม่เหนื่อย
มีสามีหรือก็ชอบไปติดผู้หญิงนอกบ้าน
นี่
ทำให้เกิดความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งอยากจะเรียนทราบว่าจะทำบุญกุศลอะไรเจ้าคะจึงจะไม่ตกงานหลายๆปีเจ้าค่ะ
ก็ปวดฉี่แล้วสิ
เออแปลกนะกรรมประเภทนี้ก็มีด้วย
เออก็แปลกเหมือนกันนะต้องต้องการบ่อยๆนะ
ครับชอบ ครับครับ
เออก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เอานี้ดิบำเพ็ญเมตตาบารมี
อ่ะแบบไหนเมตตาแบบไหนคุณพ่อครับ
ใช้สุภมิหารสี่เป็นปกตินะ
อ๋อ
คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารตั้งไว้ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าไม่ฉาริษยาใครวางเฉยต่ออารมณ์ที่มาต่อต้าน
ครับครับ
จิตจะเป็นสุขอารมณ์สบายกุศลจะเกิด
อ๋อ
แล้วก็เอางี้ละกันฝึก
ครับครับครับ
ฝึกขี้เกียจโกรธ
อ๋อขี้เกียจโกรธนะ
แล้วถ้าโกรธก็น่ายิ้มได้อย่างนี้ไม่ตกงานแน่
อ๋อ
นี่คนจะโกรธเป็นนะสินะ
ครับครับ อ่า